สวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะ แอดจะลง สามคลิป งวดละสามคลิปไม่เกินนี้เนาะ อันนี้ก็ วันนี้ก็มาสรุปสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สามตัวเด่นรองกันนะคะ อันนี้ก็คือกฎนะคะ เราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันผิดกฎหมายนะคะ ก็สนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลนะคะ โอเคนะคะแอดก็จะ สรุป อันนี้คือเด่นบนนะเพื่อนๆ เด่นสองตัวบนของแอดก็งวดนี้ใช้ยี่สิบ ยี่สิบหกสูตรเนาะ ก็สิบห้าสำนักชนกันที่หก สิบสามสำนักชนกันที่เจ็ดและสิบเอ็ดสำนักชนกันที่สามนะคะ ปกติอะสามช่องเนี้ยจะหลุดยากนะคะ แต่ทีนี้มันชนสองตัว ถ้ามันชนสองตัวให้เพื่อนๆสังเกต ถ้ามันชนสองตัวสามตัวมันจะอยู่ในช่องหนึ่งช่องสอง ถ้ามันชนเป็น ถ้ามันชนแบบเนี้ย เห็นไหมคะ มันก็จะหนีมาอยู่ช่องสี่ เพราะว่ามันชนเป็นขั้นกระได เหมือน เมื่องวดที่แล้วเนี่ยมันชนเป็นขั้นกระไดแต่มันดันมาอยู่เนี่ย ช่องที่ห้า ช่องที่หกเลย คือหลุดเยอะมาก งวดนี้หลายสำนักสลบสลายกันเลย คือให้ผิดกันเกือบเยอะเยอะมากค่ะ เพื่อนๆคงไม่ได้ดูแอดคนเดียวเนาะก็ให้ดูติดตามดู เลขที่แต่ละสำนักลงนะคะ งวดนี้แอดก็เน้นสี่ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ เด่นบนนะคะ ต้องมีติด หกเจ็ดสามแปดนะคะ หรืออาจจะมาทั้งหมดเลยก็ ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะบางทีมันก็มาคู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือเด่นบนนะคะเพื่อนๆ ต่อมาแอดก็จะมา สรุปสองตัวล่างก่อนเนาะ สองตัวล่างแอดก็เอามาจาก นี่นะคะ เอามาจากเมื่อคลิปแรกเนาะ คลิปสองตัวบนสองตัวล่าง แอดก็จับนะคะ ชุดเด่นนะคะ แอดจับเด่น รองที่เหลือเป็นกันทุนนะคะ ที่เหลือเนี่ยเป็นกันทุน งวดหนึ่งเมษายนนะคะเพื่อนๆ สรุปสองตัว ล่าง เนาะ แอดก็จะอ่านทวนให้ฟังเนาะ อันนี้แอดปักหลักนะ คิดว่า คงจะออกตรงนะงวดนี้ ก็มีหกเก้า ห้าเก้า เก้าศูนย์ ห้าสอง สามสองนะคะเพื่อนๆ ชุดเด่นของเราก็มีห้าชุดนะคะ ต่อมาชุดรองนะเพื่อนๆมีศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสอง แปดสองแล้วก็หนึ่งสองนะคะมีห้าชุดเหมือนกันเนาะชุดรอง ชุดรองกันของเรามีห้าชุดนะคะ ต่อมาชุดกันทุนที่เหลือนี่แอดตัดเป็นชุดกันทุนแต่ว่าจับปักหลักให้เนาะเพื่อนๆก็ต้องกลับด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่กลับเลยเนาะ ก็มีเก้าสอง สี่สองหกสองหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สี่เก้าสี่ศูนย์ สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ด อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะอยากจะ ชอบในนี้ก็เอาดึงมาเป็นเด่นเป็นรองเองนะแต่แอดจะดึงไว้ให้อย่างละห้าชุดเนาะ ชุดเด่นชุดรองนะอย่างละห้าชุดที่เหลือเป็นกันทุนหมดเลยนะแต่แอดปักหลัก สิบหลักหน่วยแอดคิดว่า ก็คงจะออกตรงนะหลักสิบหลักหน่วยแต่เพื่อนๆต้องต้อง ต้องกลับนะคะอย่า ไม่กลับ โอเคนะคะเพื่อนๆแอดก็จะอ่านสองตัวบนต่อเลยเนาะเพื่อนๆก็แคปเอาเนาะก็หยุด แล้วจดแล้วแคปเอาเองเนาะ ต่อมาก็สองตัวบนแล้วนะแอดก็จะปิดสองตัวล่างเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงง ชุดสองตัวบนก็ แอดก็เอามาจาก ชุดเด่นชุดรองชุดไอชุด สองตัวเต็มสูตรนะคะเอามาจับเป็นเด่นเป็นรองให้เนาะ เพื่อนๆเห็นกันชัดไหมเนี่ยเดี๋ยวแอดจับให้ดีก่อน นี่นะคะ สองตัวบนก็ยี่สิบห้าชุดเหมือนกันนะคะสูตรแอดก็เอามาจากอันเนี้ย แล้วก็แอดก็ปักหลัก คือหลักสิบหลักหน่วยที่แอดทำได้เนาะ เพื่อนๆก็ ชอบไม่ชอบก็แต่ขอให้กลับนะคะกลับกันไว้นะคะไม่ใช่ไม่กลับเลย โอเคนะคะแอดก็จะอ่าน นะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะหกเจ็ดนะคะสรุปสองตัว บนนะเพื่อนๆ ก็ชุดเด่นของเรานะคะก็มีห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสอง เจ็ดแปดและห้าสามนะคะ ห้าชุดนะคะเพื่อนๆต่อมาชุดรองนะเพื่อนเพื่อน ชุดรองมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดหก แปดหก เก้าเจ็ด สี่เก้า หนึ่งหก และหนึ่งแปดนะคะ ที่เหลือก็เป็นกันทุนนะเพื่อนๆแต่แอดปักหลักมาให้แล้วก็มีเก้าสาม หกสอง ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์สาม แปดสามเอ้ยแปดสองอ่านแค่นี้ก็ผิด เจ็ดสองและแปดสามนะคะเพื่อนๆก็ยี่สิบห้าชุดนะคะชุดกัน ชุดกันก็มีห้าหกเจ็ดแปดชุดนะคะเพื่อนๆชุดกันทุน เอ้ยชุดรองแปดชุดนะพูดผิด ที่เหลือเป็นกันทุนหมดเลยนะคะเพื่อนๆแคปเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะอ่านสามตัวแล้วเนาะ แอดก็จะ สรุปสามตัวเลยเนาะ สามตัวของแอดก็ แอดลงไปสามตัวนี่แอดลงสามสิบห้าชุดเลยกลัวมันหลุดนะคะเพื่อนๆเอามาให้มันเน้นๆไปเลย ที่ตัดเบนได้ที่เหลือให้เป็นตัวกันไปเนาะคู่โต๊ดนะคะแอดก็เอามาจากเด่นนะคะเพื่อนๆเอาเราก็มาดูกันเลยเนาะ แอดจะอ่านทวนเนาะ เพื่อนๆเห็นกันชัดไหมเนี่ย แอดเขียนยาวไปป่ะหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ดันให้กงก่อน เห็นเนาะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ หกเจ็ด สรุปเด่นสามตัว บนนะคะ เด่นนะคะ แอดได้หลักร้อยนะคะสองกับสี่นะคะ แล้วก็หนึ่งกับสามนี่เป็นตัวกะตัวรอง เดี๋ยวแอดเขียนให้ดูก่อนดีกว่า ร้อยนะคะ ร้อย เด่น สองสี่ รอง หนึ่งกับสาม ดูได้ว่ามันจะแม่นไหม <laughs> หลายสูตรแล้วเกินชน โอเคนะคะแอดอ่านเลย ชุดเด่นนะคะก็มีสองหกแปด หนึ่งหกแปด ศูนย์ห้าเจ็ด อ่ะแอดเขียนผิดศูนย์ห้าเจ็ดซ้ำนะคะ ตกตัวไหนเนาะเพื่อนๆไปตรวจเอาเนาะ แล้วก็มีสองเก้าเจ็ด สองเจ็ดสาม สองห้าสาม สองห้าแปด สองแปดสามนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชุดนะคะเพื่อนๆ แปดชุดเด่นนะคะ ต่อมาชุดรองเนาะ สี่ห้าสามหนึ่งหกเก้า เก้าห้าหก สามห้าแปด สามห้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด เก้าห้าสาม เก้าห้าเจ็ด สามแปดเจ็ดและเก้าหกแปดนะคะ ชุดรองเราก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชุดนะคะชุดรอง ที่เหลือก็เป็นกันทุนหมดเลยนะคะจาก จากจากสูตรเอ่อเต็มสูตร จากเต็มสูตรอันนี้นะแอดก็คัดแค่เด่นรองแล้วก็ ที่เหลือแอดก็วางให้เนาะแต่แอดก็ใส่แบบปักหลักให้ไปเลย ชุดกันทุนนะเพื่อนๆซื้อไว้เนาะติดโต๊ะเฉยๆก็ยังดี มีสามห้าหก ศูนย์ห้าสามศูนย์แปดสาม ศูนย์หกสาม ห้าแปดหก หนึ่งหกสาม ศูนย์เจ็ดสาม ห้าแปดหก อันนี้ห้าแปดเจ็ดนะห้าแปดหก แล้วก็เก้าสามหก ศูนย์หกแปด หกเจ็ดแปด เก้าเจ็ดหกและเก้าศูนย์หกนะคะ อันนี้แปดไอ้ห้าแปดเจ็ดนะ กับห้าแปดหก แล้วอ่านซ้ำหรือเปล่าไม่รู้ สิบ สิบเอ็ด สองสิบสามชุดนะคะ ถ้าสิบสามชุดเดี๋ยวกันนะสิบ ยี่สิบ เอาแอดเขียนเลขตกนะคะเพื่อนๆแอดเขียนเลขมาไม่หมดนะคิดว่านะมันสามสิบห้าชุด ยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆเช็คเอาเองเนาะ เพราะว่าแอดจะคัดเอาแต่เด่นมาไอตัวรองก็เอามาอาจจะจับไม่หมดในนี้เพื่อนๆก็ลองไปคัดคัดกันเองบ้างเนาะแอดจะไม่คัดให้แล้วเพราะว่าแอดคัดเอาแต่เด่นกับรองมาที่เหลือก็เป็นกันหมดแอดบอกแล้ว โอเคนะเพื่อนๆแอดก็ขอจบคลิป สรุปสองตัวบน สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างและก็สามตัวบนนะเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็แคปหน้าจอไปไปนั่นเอาเนาะ ก็ แอดก็วางให้แล้วก็แคปดูเอาเนาะ แอดก็ ไม่คุยนานเนาะเพราะไม่รู้จะคุยอะไรถ้าเกิดจะให้คุยนานก็ต้องมานั่งตั้งสูตรอย่างอาจารย์อื่นเขาท่านอื่นเขาบ้าง แต่แอดก็ ตอนนี้ก็ อาจจะนะอาจจะทำเพราะว่าสูตรแต่ละอาจารย์ที่เก่งๆนะแอดก็เก็บข้อมูลไว้เนาะ ไม่คิดเองนะคะเอาของแต่ละท่านนะมาลองตั้งย้อนดูแล้วก็เดินหน้ามา สูตรไหนที่เข้าดีๆแอดก็จะเอามาวางนะคะเอามาตั้ง จะไม่มานั่งบวกให้ดูนะ คือจะตั้งตั้งมาแล้วก็จะมาไล่ให้ดูว่าสถิติที่แอดทำนะมันมันมันยาวเข้า ยาวมากี่งวด เข้ามากี่งวด แล้วก็จะมาจับชนนะคะ แต่สูตรที่ว่าแอดทำทุกวันนี้คือเอาเลขเด่น เลขเด่นของแต่ละสำนักมารวมก็จะทำทำมารวมแล้วเพื่อเอาสูตรที่เราตั้งอะมาจับชนอีกทีนึง เพื่อจะเน้นชุดที่มันเด่นๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามแอด แล้วก็ เข้ามากดดูแอด ก็โชคดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนอะ สวัสดีค่ะ